ใช่มันคนละแบบแต่ก่อนเกียร์หนึ่งเกียร์สองมันจะหึงไปเลยมันไม่ได้ขนาดนี้
ใช่มันจะ ครับพี่
มันจะหึง ไป
เสียงเครื่องเงียบเลยเนาะ
เครื่องเครื่องจะดังแต่รถไม่ค่อยเท่าไหร่เออใส่อะไรของเขา
<laughs> ครับพี่ แล้วค่อยมันจะค่อยๆตายขึ้นนะครับ
เนี่ยเนี่ย
ไหลลืมลืมลืม
สไตล์สไตล์อย่างเงี้ย
ครับ
เออเขาท่าเขาท่า
ครับตอนนี้น้ำมันก็จะโอ้น้ำมันนี่ประหยัดกว่าเดิมเยอะ
อืม
วิ่งไกลๆยาวๆอ่ะเพลินเลยอะ
เครื่องมันไม่หึงเหมือนเก่า
ใช่ สังเกตเครื่องด้วยไม่มีเสียงเลย มาจากไหนพี่มหาสารคามเนาะ
ก็มาจากนะมหาสารคามอำเภอพยัคฆ์
มหาสารคาม ครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะพี่
ข้างหน้าเนี่ย
ครับ
เขาท่าเขาท่า
โอเคนะพี่เนาะ
อืม
โอ้สุดยอด
เขาท่าอยู่
<laughs> ดูเส้นทับดู
ของเก่าเสียงเครื่องมันหึง
ใช่ครับ
อันนี้ก็ไปเนียนๆเออ
เสียงเครื่อง ใช่มันไปไปเรื่อยๆของมันอะไหลลืมลืมลืมของมัน
ใช่
มันไม่ต้องปื๊ดปื๊ดปื๊ดโอ้อันนั้นไม่ไหว ไอ้เก่ามา
อืม เราก็ไหนๆเฟืองท้ายมันก็ต้องซ่อมอยู่แล้ว
<laughs> ใช่
ทำมาวิธีเลย
โอ้ของเก่าเขาประกอบมาซะโอ้โห
ก็เล่น
<laughs> เยินอะ
ไม่ ไม่ได้อืดนะ
ครับไม่อืด
ว่าไม่ไม่ได้อืดไม่ได้อืดตอนแรก
ครับ
ว่าเปลี่ยนเฟืองท้ายเยอะๆว่ามันจะอืดไหมไม่อืดไม่อืด
ไม่อืดนะ ครับต้นพุ่งนะพี่นะ
อ่าไม่ไม่อืด
ครับ
ไป
ไปของมันเรื่อยๆฮะ
อืมใช่ เครื่องมันรุ่นนี้อะนะมันไม่ได้เครื่อง
มันไปตามอะไรนะตามแรงม้ามันอะเนาะ
อ่า
มันเป็น Tiger ไง
เครื่องสอง
มันไม่ไม่มีโบด้วยนะ <laughs> สอง
สอง L มันไม่ใช่เครื่อง common rail แล้วไม่ใช่เครื่องสามพัน
L ด้วยใช่ ขนาดไม่มีโบยังไม่อืดด้วยนะ
อันนี้ก็ได้แล้วได้แล้ว
<laughs> ครับถ้าขี่ทางไกลก็โอ้โหคนละโลกกันเลย
มันก็ประหยัดนะ
ครับ
เออรอบมัน
รอบมันต่ำมากนะ รอบมันคนละโลกกับไอที่มาเลยนะ <laughs> โอเคพี่ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ